ครับ พี่น้องสวัสดีครับ วันนี้มาเบิ่งน้องตั้งเพิ่นเอาย่านางมาเฮ็ดหยังก่อนนี่ตั้ง
อันว่าสิแกงหน่อไม้
สิแกงหน่อไม้
แม่น มื้อคืนนี่
ย่านาง โอ้ เก็บมาใหม่ๆ สดๆ เลยตัวนี้
ครับ มื้อคืนนี่อันว่าจ่มบอกกับเมียว่าอยากกินแกงหน่อไม้
อ๋อ
แล้วตอนเช้าเดี๋ยวอันข้อยไปเอาหน่อไม้มา ว่าสิมาอันเฮ็ดเป็นตอนให้ ต้มให้ เจ้ามาเฮ็ดเด้อซะดอก น้าบอกเพิ่นมื้อเช้านี่
พอดีก็ได้เฮ็ดหน่อไม้กิน
แม่น ก็เลยว่าสิให้พ่อเด่นมาถ่ายตอนนั้นล่ะ ก็เลยว่ามันสิเสียเวลาหลาย หั้นนะ ท่านผู้ชมมันสิเสียเวลาหลายเนาะ เบิ่งเฮา
บ่ฟื้นอยู่
ก็เลยต้มเสร็จจั่งให้พ่อเด่นมานะ มาถ่ายให้จั่งซี้นะ FC เพิ่นจั่งสิได้เข้าใจทันใจนำ บางคนหัวร้อนก็กดถิ่มไปเลย เบิ่งช่องใหม่เลยนะ เดี๋ยวผมล้างก่อน
คุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่เฮ็ดหยังเนี่ย
กวาดเฮือน
เอากวาดเฮือนเนาะ เป็นหยังคาง เป็นหยังคางอะ
เส้นแข้วบวม
บวมอีกแล้ว ปวดบ่
ปวด
โอ้ ได้กินยาแก้ปวดแล้วบ่ กินยาเม็ดสีเหลืองนะ
กิน ไปซื้อมาใหม่ มันก็คล้ายกันค่ะ คนละสี
อ๋อ
สีแดง อันที่ยาแก้ปวดแห้งๆ เขาเอิ้นหยัง
สีแดงมันแห้งใช่ปะ
มันแห้ง
ตัวที่ว่าไปซื้อตอนแรกหั้นกับตัวนี้หั้นบ่คือกันนะพอดี
อ๋อ
อันตัวที่แม่เอาให้
ตัวนั้นมันปวดแบบบ่นั่น ตัวนี้มันปวดแบบแฮง โรคลาว ลาวมีโรคนำแต่เรารับบ่ได้นะ
อ๋อ
ใจเต้นไว
ปวดแบบนำเนื้อนำหนังเฮานะ ตัวหน้าตัวหลังตัวกินแล้วบ่ยากินแล้ว
<laughs>
เนี่ยเพิ่น
ปวดแต่มื้อใดยายนี่
สี่มื้อนี่
โอ้ย สมพ่อมื้อวานนี่บ่เห็นลูกกันเนาะ ปวดบ่ได้ปวดแฟ้ว บ่ได้ก็คาเฮ็ดเวียก บ่ได้ย่างมาหา เห็นแต่น้องตั้ง ยากเวียกมื้อวานนี่ก็บ่ได้ถ่าย มื้อนี้ก็ยากคือกัน หัวแต่แล้ว เพิ่นอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าอยู่ทางใน เฮ็ดอยู่ทางใน โอ้ นี่บ่หน่อไม้อันเปียกหน่อไม้อันที่สิเฮ็ดนี่
เอาของเอา
อันนี้หน่อไม้หยัง
เมียนอนเจ็บแข้ว
หน่อไม้หยัง
ก็เลยลุกไปเอามาอันเด้อ หน่อไม้
อ๋อ หน่อไม้ เขาหน่อไม้หยัง
ลืม
หน่อไม้เลี้ยง หน่อไม้หยัง
แม่น ถ้าผมเอิ้นเนาะ หน่อไม้บ้าน
หน่อไม้บ้าน
แม่นเอามาปลูกอยู่หลังบ้าน เพราะว่าผมมันลืมชื่อมัน เอิ้นแต่หน่อไม้บ้านเนาะ เอามาปลูกเลี้ยงอะ
อ่ะ
แม่นหยัง
ดังไฟ
เดี๋ยวผม ซั่น ดังไฟก่อน โอ้ย หมดถ่านกล่องหนึ่งหมดเลย
ได้บ่ได้ใช้ก็เก็บถิ่ม หนูมาอยู่เอาไปไว้ทางหลังบ้าน
อันใด แม่น
มันบ่ได้ใช้งานดอก เห็นประตูเก่า
ได้ยินว่ามันสิเฮ็ดสังกะสีนี่ล่ะ ผมก็เลย ของที่เฮายังใช้ได้ เฮาก็เลย มันมีหลายเนาะ เมียนี่แฮงบ่ฮู้จักหยัง แฮงเอาถิ่มเบิด เมียนี่ ผมก็เลยมาสิเมี้ยน สิคัดเอาของที่มันใช้ได้ อันใดพอใช้ได้
เฮาไปท่อนไว้ทางหลังก่อนก็ได้
แม่น
ท่อนไว้ทางแก้ผ้าทางหลัง
สังกะสีพ่อเด่นไปล้อมนั่นเบิด ผมก็เลย
<laughs>
มาสิมุงต่อไปบ่ได้
มันนั่นขาดละ ซื้อเอาไหม มันนั่นหนูมาอยู่
ครับ
หนูกัดอันนั้นกัดอันนี้ มันหกโพด
มันหลาย
หลายบ่เบียด
ฆ่ามันย้านบาป ได้เมี้ยนเฮือนมันสิแล่นหนีดอก
อัน
ฮะ
จังซี่แล้วเฮาก็เมี้ยนออกนะ บ่ได้ใช้
ครับ พ่อเด่น
น้องตั้ง
บ่เห็นเอาคลิปลงจักเทื่อแน่เพิ่นว่า ตอบ ผมเข้าไปเบิ่งมื้อคืนนี่
บ่ได้เอาไปอ่านคอมเมนต์นี่
เทิงฝนตกเนาะ
เออ ฝนตก
ตอนเช้า
ฝนตกก็เทิงอัน
เมียก็เจ็บแข้ว
เทิงพ่อเด่นก็ยากเวียก
แม่น พ่อเด่นก็ปูกระเบื้องเนาะ
เออ เฮ็ดเวียกอยู่
แม่น เดี๋ยวผมก็สิได้ไปถ่ายพ่อเด่นนำหั่นล่ะ
<laughs>
ให้แต่พ่อเด่นถ่ายนำหลาย FC เพิ่นอยากเบิ่งก็ได้
ว่า
เบิ่งพ่อเด่นนำ ผมเอาลงหั่นนะ
เออ เอาลงใส่
ช่องนั่นแหละ
เอาลง
อย่าลืมฝากกดติดตามช่องประจำตัวแหน่เด้อครับ
เอาลงอันยูทูบ
แม่น ช่องรักต่างวัย แต่ว่าผมเอาอันสติ๊กเกอร์ออกไปละ น่าสิเห็นแล้ว เออ ครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องครอบครัวผม พ่อเด่นกับแม่จันลากับอีคิวแหน่เด้อครับ ครับ อย่าลืมเด้อครับ
เอาลงตอนมื้อไปเอาอาหารให้ปลาบ่
แม่น แม่น
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นมัก เพิ่นว่า
เออ
อันจั่งใดว่าผมก็เป็นคนตลกเนาะ
เออ
ครับ ถ้าอายก็บ่ค่อยได้เว้าดอก
เออ
มันก็เริ่มชินเป็นธรรมดาเนาะ
เออ เก่งเลย หลายปีแล้วเนาะ ปีกว่าแล้ว บ่หลายปีดอก ปีกว่าแล้ว
แม่น ซึ่งยังอันบ่ค่อยฮู้ใจกับพ่อเด่นปานใด
อ๋อ
บ่ได้ฮู้ใจมันก็สิคงสิเข้ากันแหละเนาะ เนาะพ่อเด่น
อันนี้
หยอกเมียคือกันเด้ หยอกหลายๆ เพิ่นก็สูนตั๊ว เพราะนั้นได้อ้อยเอาตัวบานอมยิ้มเลย พอหาแหล่ๆ ใส่ก็ได้หัวกอกๆ เลยบาดนี้
เดี๋ยวไปซ่าผู้เฒ่าเถาะ
ว่าแหละ ไอ้ผมนี่มักหยอก มักเฮ็ดให้มีอันความยิ้มอะนะ มียิ้ม บ่ต้องคิดมากอะนะ พ่อเด่น
ยายเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ในเฮือน กวาดเฮือนบ่
กวาด
กวาดบ้านบ่
หน่อไม้อ้วนเอาไว้ไสล่ะ
ห้อยอยู่หั่นเด้ อยู่ในเหล็ก
โอ้ เพิ่นกวาดเฮือน คุณแม่ทำความสะอาดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ากวาดอยู่เพิ่น เอ้า แม่มันเป็นหยังคือเป็นฮูสวอใส่แท้
รถหยิบ
ฮะ
เอารถมาจอด
บอกอยู่ ยามเลี้ยวรถควรต้องเอาผ้าเด้อ
เอารถอีหยังมาจอด เฮ้ยยาย
ก็ใส่นี่แหละ
อ้วนเบิ่ง
อ๋อ
นี่ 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 ยามอ้วนสิหมุนรถเอา อ้วนเอาผ้า
โอ้
เตตีนนี่มาใส่อันขามันเวียนจะละอ้วนจังหมุนรถ
เจ้าหมุนมันเลยอันดินเลยหลุบเห็นบ่ ซีเมนต์จังใดคือหลุบได้
บ่
โอ้ อันนี้บ่
มื้อแรก
โอ้ย มันเป็นตะดนแล้ว ตั้งแต่อันเขามาเทให้บด
ผมสิเว้าให้ FC เพิ่นเข้าใจเนาะ มื้อแรกที่ไทยหย่อมา เพิ่นบอกให้
เขามาเท เขาเอาทรายใส่หลายกว่าปูนนะ
โอ้
มันเลยร่อน
ครับ
ซ้ำทรายตัวซั่นน่ะ
แม่น
เพิ่นละเอาไม้อัดมาตีแทนนะ ตีแทน
บัดนี้เฮาลงมาถอดเหล็กตะปู ไม้
ถอดออก
ไม้ที่ตัวให้
มันเลยหลุดออกมาเบิดเลย
ออกเป็นฮูจงโปงจงเป่ง
แม่น
เวลาเฮา
มันหลุดออกมานำ
โอ้ แสดงว่าอันปูนบ่ดีตัวน่ะ
ผู้ละมื้อใดผู้ละที่ว่าได้กระเบื้องมา เดี๋ยวผมก็สิสาบใหม่ดอก เฮ็ดใหม่ดอก
ปูนมันมีแต่ทรายบ่
เออ
แม่น มีแต่ทรายตอกออกมันหลุดออกเบิดเลย
อ๋อ
ผมก็เลยได้เอาน้ำไปฉีด
ผู้ใด ผู้ใดเทให้
ช่างในบ้านนี่แหละ
โอ้ อันนี้มันคือดีอยู่ซั่นน่ะ
เขาบักเอ เขาชู้เขา
ดีอยู่ซุมื้อนี้ แต่แรกก็เป็นหม่องซ่อมรถผมนี่ล่ะมึง
เออ
หม่องนี้หันแม่เฮ็ดเอง
เออ
แล้วก็ตาสั่ง
เออ
ไปเอาทรายอยู่ทาง
ทราย ทางอันหัวหน้าอันวัดดงมะคุ้ม โอ้ ดงมะปางเนาะ ผมนี่ล่ะไปเอาให้ลาว
เออ ทรายมันหลายอยู่
มันคืออันเจ้าของเทดีก็เขาก็สั่งอีกบ่
เออ
นี่เลยน้ำใหม่ก็เลย
เห็นเขาเฮ็ดบ่ดีแล้วหลุดเลยเฮ็ดเอาเอง
โอ้ นี่เนาะพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดหยังก่อ
แกง
แกงเนาะ
ครับ บัดเจอเมียเฮ็ดไปตอนเมียก็เจ็บแขวก็เลยลองเฮ็ดเอา
<laughs>
เมียเพิ่น
เจ้า เมียเพิ่น เจ้ายำข้าวได้บ่ล่ะยาย
บ่
ยำบ่ได้ก็คือเอาดอกข้าว
เจ้าเฮ็ดจั่งใดบัดยามเจ้ากินข้าว
เจ๊ะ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 แล้วก็กลืนเอาน้ำลง
สิยำให้ลาวดอก
ใหญ่ๆ เอา
อยากโพดข้าวกินบ่ได้ก็สูง
น้องตั้งว่าสิยำป้อนเจ้ากินอยู่บ่
แล้วสิซื้ออันเครื่องปั่นมาให้
ยาย
เจ๊ให้ไปซื้อข้าวเจ้าจัก 10 บาทมาให้กิน แกงหน่อไม้แล้ว เอ๊ะ เอาหุงขายหั่นนะ
ให้ผู้ใดให้ผมซื้อ หรือว่าให้ตั้ง
อยากไปซื้อ
อ๋อ วันจะให้ซื้อข้าวสารมาให้
แล้วให้พาไปซื้อข้าว
เจ็บ มันกินข้าวเหนียวบ่ได้ มันแข็ง
เออ
ข้าวเจ้าเฮาเลยกินใส่กับน้ำมันนี่ได้เลยสดโลดนะ
ลูกสาวเจ้าว่ามื้ออื่นเจ้าบอกลูกสาวเจ้าหุงให้กินก็ได้ตัว
มื้ออื่น
เออ มื้ออื่นเช้า
ประเด็นก็อยากไข่เลยเนาะบาดนี้เนาะ แม่น จังบ่เมื่อย
นี่ล่ะวะ
จังบ่เมื่อยประเด็นนำ ยามประเด็นเฮ็ดงานย่างมากอะ
เมื่อยแล้ว เทิงมาเฮ็ดแนวกิน เทิงมาซักผ้า โอ้ย สารพัดเฮ็ดเวียก
บางเทื่อ บางเทื่อผมก็เมื่อย ผมบ่ได้เฮ็ดแนวกินบางเทื่อเนาะ ก็เลยบ่ได้บอกประเด็นมา บางเทื่อ
พุ้นแล้ว เที่ยงยังได้กินข้าวเช้าแล้ว
ครับ FC เพิ่นก็เลยอันว่าสงสัยเป็นหยังคือบ่ค่อยได้คลิปลงนี่ล่ะครับ ย้อนว่าบ่มีไผค่อยซอยนำจักหน่อย ประเด็นเพิ่นก็เลยเมื่อย เพิ่นเฮ็ดผู้เดียว
แม่จ้อยแห่ง แม่น เขาเลย
เบิ่งตอนนี้แหละ พ่อเด่นจะขาวขึ้นเลยได้หน้าพ่อเด่นน่ะ
ทาสบู่ยายเอาให้เด้
แม่น
ถูหน้านำมื้อเช้า
แนวผมบ่ค่อยได้นั่นดอก แนวผมยังบ่ชิน
มันนั่น
ขึ้นมาก็ล้างหน้าธรรมดาก็ย่างเข้าอันสวนโลด
มันอยู่แต่กรุงเทพฯแล้วบ่ได้ตากแดดเทื่อ ฟ้ามาตากแดดแหล่ปื้อๆ เขาเลย
โอ้ย แดด
ไหม้ มันไหม้
แดดบ้านเฮากับแดดกรุงเทพฯบ่คือกันเด้
กันแดดอยู่
ทาบ่เป็นแม่ อันสบู่ก็ล้างอยู่
แดดอยู่นี่เป็นแดดเข้ม
เอาใส่มือแล้ว แล้วก็มือแล้วก็ลูบใส่หน้าเท่านั้น
บ่เคยทา บ่เคยทาครีมจักเทื่อ ถ้าว่าเกิดมา
บ่
บ่ทาเทื่อ
คล้ายๆ ผมนะพอดี ผมบ่สนใจเลยเด้
บ่สนใจเลย แต่แป้งก็บ่ทาแม่
อันนี้ก็เลยลองเบิ่ง
เมียมาผู้หลังสิได้ทาแป้ง เมียทาก็ทานำเมียอยู่
จักหน่อยเนาะบัดนี้
มันอันนั้นนะ เขาพาทาเห็นก็ทาจังซี้นะ บ่มีผู้ทาให้เห็นก็บ่ทาจังซี้นะ มันก็เจ้าของเป็นคนจังซี้เนาะ
ยามคิดพ้อเนาะพ่อเด่น
ยามคิดพ้อก็ทา
โอ้ แสดงว่าพ่อเด่นน้ำเหลืองบ่ค่อยดีเนาะ แม่นบ่นี่
แพ้ แพ้
เอาไปแล้วแม่ มาคุยเอาแล้วแม่ ยาใส่หั่น
เออ พ่อเด่น พ่อเด่นเป็นคือผม เอาง่ายๆ ซะพ่อเด่น
แพ้อันแดงมดแดงไส้
นั่นแหละ
อันนั้นแหม
แม่ก็ยังเซา
น้ำขูดน้อยเดียวเป็นตุ่มแดงๆ นี่น้อยเดียวหนึ่ง ต่อไปต่อไปมันสิเริ่มแดง หัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จนแตกเป็นแผลใหญ่ออกไปมา
แม่นนี่ล่ะ
แม่น พ่อเด่นเป็นคือผมเลย
หัวแต่เป็นนี่ เกิดมาหัวแต่เป็นน่ะ
อันนี้
หนึ่งก็คือว่าภูมิแพ้ของเฮานำ พ่อเด่นแพ้มดแดงคือผม
มดแดงกัดแล้วบัดนี้เกามันคันหน่อยๆ แต่ว่ามันเริ่มแห้งแล้ว กินยาฮีโร่นี่
ยาเพ่นเด้
โอ้ ยาอันนั้นล่ะ ยาอันที่โตกินไหม ยาอันบอมซิน
โอ้ อ้วน เอายามาให้เพิ่นแหน่ มาทา มาให้เพิ่นทาแหน่
เนี่ย กินยาบอมซินมันเลยแห้งนี่
มันมีหลายอันตัวยาอยู่หั่น
นี่มันเป็นตุ่มจังซี่ตั้ง แล้วมันแตก
ครับ เกาหม่องแรกนี่ คันแต่คันบ่เซา เทิงเกาเทิงนั่น จะว่าหนังเปื่อย
นั่นล่ะ พ่อเด่นบ่ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้อง พ่อเด่นอาย
ครับ แต่ว่าผม ถ้าผม
พ่อเด่นติดพลาสเตอร์หลายๆ นั่นล่ะ
ผมสูนอีหลีเนาะ ผมด่าไปเบิดหั่นแหล้ว มดแดงตัวน้อยๆ นึง แม่มันแข้วเหล็ก แข้วแฮงหลาย
ครับพี่น้อง จะพ้อกับน้องตั้งใหม่เด้อ คลิปนี้ยาวล่ะ
แม่น
เอาคลิปหน้าพ้อกับน้องตั้งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม